หลวงปู่กล่าววาจาบริสุทธิ์ เพราะท่านกล่าวเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ และไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนเพราะคำพูดของท่าน แม้จะมีผู้ใดมาพูดเป็นเหตุที่จะชวนให้ท่านวิพากษ์วิจารณ์ใครๆให้เขาฟังสักอย่าง ท่านก็ไม่เคยคล้อยตาม หลายครั้งที่มีผู้ถามท่านว่า หลวงปู่ทำไมพระนักพูดนักเผยแผ่ระดับประเทศ บางองค์เวลาพูดหรือเทศชอบพูดโจมตีคนอื่นพูดเสียดสีสังคมหรือพูดกระทบกระแทกพระเถระด้วยกันเป็นต้น พระที่พูดในลักษณะนี้จ้างผมก็ไม่นับถือดอก หลวงปู่ว่า ก็ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมอยู่อย่างนั้นท่านก็พูดไปตามความรู้ความถนัดของท่านนั่นแหละ การจ้างให้นับถือไม่มีใครเขาจ้างหรอก เมื่อไม่อยากนับถือก็อย่าไปนับถือสิท่านคงไม่ว่าอะไรหรอก